สวัสดีครับ ทำยำรวมมิตรกัน หั่นหมูยอก่อนนะครับ
วัตถุดิบตามรายการนี้เลย
มีผัก ครับ ผักกาดถั่ว เห็ดรวมมิตร ต้มพริกนะครับเพื่อให้มีความ เผ็ดมากยิ่งขึ้น หั่นหอมแดง หอมใหญ่ครับหอมใหญ่ฮ่าฮ่า ต่อไป หั่นมะเขือเทศนะครับหั่นเป็นชิ้นเล็กๆครับ จะได้มีรสชาติให้มันกลมกล่อม ให้เข้าน้ำเข้าเนื้อนะครับ อ้าว นี่แหละครับ วุ้นเส้น วุ้นเส้นคุณภาพดีต้องนี่นะครับ ต้องวุ้นเส้นตัวนี้เลย หั่นเห็ด หั่นเห็ดรวมมิตร ลวก เส้นครับลวกเส้น ลวกไม่ต้องนานนะครับ เอาพอให้มันกรึบกรึบ ตำพริกเสร็จแล้วโอ้โห ลูกโดดลูกโดด ใส่น้ำตาลนะครับ น้ำปลา น้ำมะนาวนะครับ น่าอร่อยมากนะครับ คนให้เข้ากัน ครับต่อไปใส่วัตถุดิบที่เราเตรียมไว้นะครับใส่ลงไป ลงไปเลย สีสันหน้าตาครับ น่าทานมาก โอ้ยคนให้เข้ากันนะครับ ตักใส่จานมาลองชิมครับ โอ้โห กุ้งตัวบักใหญ่เลยนะครับ กุ้งใหญ่มากเลย กุ้ง
สวัสดีครับทำเสร็จแล้วก็มาชิมกันครับ โอ้โห ยำลุยสวนแน่ครับยำสมุนไพรนะครับ เอาเลยได้ครับ เส้น ผักเครื่องเคียง กุ้ง โอ้ เข้ากันเรื่องครับ สนุก แซ่บมาก ฝาก ติดตาม ต้องชวนชิมนะครับ จะทำเมนู หลากหลายเมนูมาให้ชิมมาให้ชมนะครับ ขอบคุณมากครับ